LOVOL อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมรถตัวจริงนะครับ LOVOL P4110 นะครับขนาด 110 แรงม้าตู้แอร์คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับทางทีมงานจะจัดส่งมอบ เร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมไม่ได้มาลงรายละเอียด ของตัวรถนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ชิ้นงานใบมีดดันดินหน้านะครับผมของแบรนด์นาซาเนาะที่ประกอบเข้ากับนะครับตัวรถ LOVOL 110 แรงคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบด้วยกันนะครับว่า รถแทรกเตอร์คันนี้นะครับงานประกอบใบมีดดันดินหน้านะครับ มันจะแข็งแรงดีไหมมันจะน่าใช้ดีไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูกันนะครับ พร้อมๆกันนะครับ มาดูชิ้นงานพร้อมๆกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูชิ้นงาน ด้วยกันนะครับผม <coughs> นี่นะครับผม นาซานะครับก็เป็น ชุดแถมของเขานะครับผมเป็นหน้ากากนะครับ นี่เป็นหน้ากากนะครับผมตีตาว่า LOVOL นะครับแล้วก็ ด้านข้างก็จะมีคำว่านาซานะครับเป็นหน้ากากกันชนหน้านะครับบวก ตะแกรงด้านข้าง2ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับส่วนใบมีดดันดินหน้านะครับก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ใบมีดดันดินหน้า8ฟุตนะครับ พร้อมซีคาดเนาะ ติดเสริมพิเศษนะตัวซีคาด นะครับติดเสริมพิเศษให้นะครับแล้วก็ คานดันล่างนะครับ นี่ลูกค้าสั่งมา ขอเพิ่มเติมมาคือติด แผ่นกาดเนาะ ปูเรียบแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพนมม้าน้ำนะครับผม พนมม้าน้ำนะครับว่ามันจะแข็งแรงไหมในจุดยึดนะ นี่นะครับ พนมม้าน้ำนะครับ ฝั่งด้านซ้ายและขวาเนี่ยจุดยึดของคานม้าน้ำเนี่ย น็อต6ตัวเลยนะ นี่น็อต6ตัวเลยนะครับส่วนด้านข้างนะ ยึดเข้ากับคางหมูของตัวรถนะครับผมการันตีได้ว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้นะแล้วก็ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับยึดเข้ากับคางหมูโดยตรงเลยนะครับ6ตัวเหมือนกันนะครับน็อตประมาณ6หุ่นได้นะ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผม นี่นะครับน็อตนะครับประกบเข้ากับ คางหมูของตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่บอกว่ารถจีนเนาะ มัน คานใบมีดนะครับมันยึดไม่ดีก็สำหรับแบรนด์ LOVOL เนาะ นะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ พนมมาน้ำฝั่งด้านซ้ายและขวาเนี่ยมีน็อตยึดนี่ก็6ตัวเนาะ นะครับนี่ก็2ตัวเป็น8ตัว นะครับ ซ้าย8ตัวขวา8ตัวนะครับแล้วก็ด้านหน้าตัวนี้อีก6ตัวนะ ดันดินหนักๆรับประกันการันตีว่า คานใบมีดไม่หลวมไม่คอนนะครับผมกล้าการันตีเลยยึดแน่นขนาดนี้นะ นะครับผมยึดแน่นขนาดนี้กล้าการันตีว่าไม่หลวมไม่คอนแน่นอน นะครับ ส่วนไอตัวพนมมาน้ำตัวนี้ก็ล็อกโดยน็อตนะครับหัวผ่า ขนาดใหญ่นะน่าจะเป็นไซส์นิ้วครึ่งนะครับผม นี่นะ นี่ นะครับ กระบอกใบมีดดันดินนะครับผมนี่เป็นลักษณะนี้ นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ทีมงานนาซานะครับเขาออกแบบมาดีอยู่นะครับผมเหล็กที่ใช้ก็มาตรฐานนะครับมีการคำนวณการออกแบบการตัดเหล็กด้วย เครื่องมือที่ทันสมัยนะ นี่นะครับงานแป๊บ สวยนะครับผม นะครับ ชุบมาอย่างดี นะครับ สวยใสดีนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับนี่ก็มีตัว ด้านหลังเนาะก็มีจุดยึดอยู่2ตัวเนาะ นี่นะครับจุดยึดอยู่2ตัว แล้วก็ตัวนี้ก็ พนมมาน้ำที่ยึดเข้ากับคาน นะครับคานหลักของตัวใบมีดเนาะที่แนบเข้ากับตัวรถก็จะมีน็อตใหญ่อยู่2ตัวเนาะ นี่เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ บูท คานใบมีด นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับผม เหมือนกับแทรกเตอร์ทั่วไปนะครับ แต่ที่ให้มาดูวันนี้ก็อยาก ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า รถจีนบางแบรนด์นะครับเขาก็ออกแบบมาดีอยู่นะครับไม่ใช่ว่ามันจะขี้ร้ายทุกแบรนด์ นะครับผมก็อยากให้ลูกค้าเปิดใจนะครับ ลองดูนะครับผมวันนี้ก็เลยพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูงานประกอบนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันนำเข้าทั้งคันก็จริงแต่ใบมีดดันดินมันไม่มีมานะครับ เพราะว่าบ้านเขาไม่ใช้ใบมีดดันดินนะครับ นะครับนำเข้ามาขายบ้านเราแต่บ้านเราใช้ใบมีดดันดินเนาะก็เลยเป็นที่มาว่ารถแทรกเตอร์นะครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สัญชาติไหนก็แล้วแต่นะครับถ้ามาขายที่ประเทศไทยมันต้องมีใบมีดดันดินเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านซ้ายของตัวรถกันเนาะ นี่นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมันจะติดถังน้ำมันเนาะ นี่นะครับ นี่คานม้าน้ำนะครับพนมม้าน้ำยึดเข้ากับคานหลักตัวบนนะ นะครับ นี่ก็เป็นน็อต2ตัวที่ยึดเข้ากับเสื้อคัดนะ เสื้อคัด นะครับ แล้วก็ด้านล่าง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ ยึดเข้ากับ เสื้อดุมล้อหลังนะ เสื้อเพลาล้อหลังนะครับผมขออภัยพูดผิด นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานด้านล่างเนาะ งานด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ออกแบบมาดีอยู่นะนาซานะครับผม สินค้าของแบรนด์นาซาก็ได้รับการยอมรับนะครับจาก เกษตรกรนะครับผม ชาวไร่อ้อยนะครับ หลายๆไม่ว่าจะเป็นคีบนะครับโครงคีบเครื่องปลูกอ้อยโครงไถ ริปเปอร์นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างนะครับที่เขาทำออกมานะครับน็อตยึดเสื้อเพลาหลังน่าจะ3ตัวเนาะ นะครับฝั่งละ3ตัว นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ก็ การันตีได้ในระดับหนึ่งนะครับว่ามันแข็งแรง นะครับดูด้วยตาเปล่านะครับก็สามารถรู้ได้ว่า งานแบบนี้นะครับมันน่าจะสู้งานหนักบ้านเราได้นะครับ ส่วนด้านท้ายรถก็ เบิกเบนดีครับผม เผาท้ายแบบเฟืองจักรวาลเนาะนะครับ ระบบไฮดรอลิกแบบกระบอกสูบคู่นะครับนี่มาตรฐานแน่นอนนะครับพร้อม draft control นะครับระบบควบคุมความลึกอัตโนมัตินะครับ นี่มาตรฐานรถแทรกเตอร์ ที่เป็นแบรนด์ยุโรปอเมริกาทั่วไปเลย นะครับผม SC Valve ก็ให้มาตั้ง3ชุดเนี่ยเหลือกินเหลือใช้ครับผม นะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับเวทเขียว นะครับก็ตกแต่งไปเพื่อความสวยงามเนาะ นะครับผมดุมล้อก็ปกติเป็นสีดำครับก็ พ่นสีเขียวไปนะครับตามใจคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนกัน นะครับคันนี้นะครับ นะครับเซลล์เขา ติดฟิล์มให้ลูกค้าน่าจะขอมาเนาะ นะครับติดฟิล์มดำให้นะครับน่าจะ 60% นะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับติดฟิล์มรอบคันเนาะ นะครับแล้วก็ พร้อมกล้องนะครับ ติดหน้าติดหลังนะครับและจอแสดงผลนะครับผมแบบนี้เลย พร้อมจอให้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดลองดูก่อนเป็นยังไง ติดแล้วนี่ วากอนแคมนะครับผม นะครับ นี่ครับ สองหน้าสองหลังนะครับผม ก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับให้ลูกค้าไป นะครับมีซันรูฟนะตู้แอร์ตัวนี้ นี่มีซันรูฟให้ด้วยนะครับผมก็เอาไว้ใช้กับ option ที่ติดบุ้งกีเวลาเรายกบุ้งกีขึ้นสูงๆนะครับ ก็จะได้มองเห็นเนาะ โอเคนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านมา ชมนะครับ มาชมงาน ใบมีดดันดินหน้าที่เป็นของไทยทำเนาะ นะครับผมงานสวยนะครับได้มาตรฐาน นะครับ แล้วก็ แข็งแรงด้วยนะครับน็อตยึดขนาดนี้ไม่แข็งแรงก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะ นะครับ เพราะว่ามันมีรถจีนบางแบรนด์นะครับที่ พนมม้าน้ำเนี่ยนะครับ มันยึดน็อตได้น้อยตัวนะครับ แล้วมันเวลาที่เราใช้งานไปเนี่ย นะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยน็อตมันก็หลวมเพราะว่าการยึดน็อตเนี่ยมันน้อยนะครับน็อตพนมม้าน้ำตัวนี้ที่เข้ากับคางหมูเนี่ย มันน้อยตัวนะครับ มันก็เลยทำให้มันหลวม ลูกค้าก็มองสินค้าของจีนในภาพลบเนาะ นะครับ แต่ว่า LOVOL เนี่ยมันเป็นสินค้าจีนก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็นเกรดส่งออกยุโรปนะสำหรับไอ้สีเขียวเขียวมิ้นท์เนี่ย นะครับ ผมก็การันตีกับคุณลูกค้าได้หนึ่งระดับว่า มันดีอยู่นะครับ สินค้าตัวนี้มันดีอยู่นะครับ ในราคาที่เอื้อมถึงด้วยนะครับ สินค้า ได้มาตรฐานอยู่ นะครับสำหรับราคาตัวรถก็ 1,150,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็แถมฟรีชุดใบมีดดันดินหน้ามูลค่า 65,000 บาทให้ฟรีทันทีนะ ชุดนี้คือลูกค้าได้ไปเลยในราคาตัวรถ 1,150,000 บาทนะครับผม ก็ถือว่า นะครับคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับ ออปชันนี้นะครับ แล้วก็ราคานี้นะครับ ผมเครื่องยนต์ common rail เนาะ นะครับผมมันก็ เทคโนโลยีมันก็ทันสมัยขึ้นมานะครับผมไอเสียผ่านมาตรฐานระดับ 3 อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ นะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู นะครับไอ ชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ LOVOL นะครับคันนี้นะครับ สำหรับวิดีโอหน้านะครับผมจะเป็นการ รีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นไหนนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม